รถด่วน 85 นะครับ วันนี้เข้าสถานี Banpong ล่าช้า 1 ชั่วโมง โดยล่าช้ามาตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ แล้วก็สลับ มาเข้าชาน 1ทางล่องแทนนะ เพื่อไม่ให้ต้องรอทางขบวน 167 นะครับ แล้วก็ มีความเป็นไปได้นะครับว่าจะแซงกันกลางทางด้วย เนื่องจากรถด่วน 85 นะครับ ใช้ความเร็วได้มากกว่าจอดสถานีน้อยกว่า
ก็ใจฟิวไงก็หนูชี้ให้เจ้าพ่อดูว่าให้
ตู้แอร์เสียเลย
ต้องประตู
อ๋อ
ประตูขึ้นลงอีกสองตู้
อ่ะ
เสีย ได้กระตังเพิ่งออกไป
ล่าช้า1 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากประตูชำรุด ก็ขอแสดงความเห็นว่าเราควรจะต้องมี ตู้โดยสารใหม่นะครับโดยเฉพาะรถแอร์มาเพิ่ม เนื่องจากเป็นรถที่ ได้รับความนิยมจากผู้โดยสารมากนะครับ รถที่มีอยู่นี่ ไม่เพียงพอนะครับ ไม่เพียงพอที่จะรองรับรวมถึงก็ อายุการใช้งานนานมากแล้วครับก็มีปัญหาชำรุดบ่อย ควรจะให้มีรถมีเวลาซ่อมบำรุงมากกว่านี้นะครับ หากได้รถใหม่มาเสริม